สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยคู่เหมือนนะครับ สูตรนี้ถูกมาแล้วสองงวดซ้อนนะครับ วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับนำ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ไป ใส่ในสามตัวบนงวดหน้านะครับ อย่างเช่นงวดวันที่สิบหกกุมภานะครับ หลักร้อยนะครับของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะครับ หลักหน่วยของ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสามนะครับ เลขที่ออกคือสามเก้านะครับ ก็ไปถูกหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ ตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องบวกไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ แค่เอา เลขที่ออกไป เล่นสามตัวบนนะครับ แล้วก็มาวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับสองห้าหกเจ็ด หลักร้อยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหกนะครับ เลขที่ออกคือหกศูนย์สามนะครับ ก็ไปถูกหลักสิบ กับหลักร้อยอีกแล้วครับท่านครับ เราก็ไปกันต่อนะครับ ที่งวดวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกเจ็ดคืองวดหน้านะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะครับ หลัก หน่วยของเลขหน้า ครั้งที่หนึ่งก็คือเลขห้านะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์สองตัวนะครับ ที่เอาไปเล่นสามตัวบน งวดวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ ก็คือเลขเก้ากับเลขห้านะครับ ความน่าจะเป็นก็คือน่าจะออก หลักร้อย กับ หลักสิบนะครับ เราก็ เขียนไว้เลยใช่ไหม เขียนไว้เลยนะก็เป็นเก้านะครับ เขียนเขียน เก้านะครับ แล้วก็ห้านะครับ แล้วหลักหน่วยเราก็ยังไม่รู้นะครับเก้าห้านะครับ แล้วหลักหน่วยก็ไปหากันเองนะครับผม โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ สูตรนี้ ก็ ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้มีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น งดดราม่านะครับ สวัสดีครับ